สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ สองตัวล่าง สี่ ชุดประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ สถิติยังเดินดีต่อเนื่องติดกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณย้อนหลังสูตรนี้ดาวเรืองจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมด สาม งวดเพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ นำรางวัลที่หนึ่ง หก ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย สอง ตัวนะคะ อันนี้หาค่าหลักสิบจะอยู่ที่สีชมพูบวกสองคงที่ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ หาค่าหลักหน่วยนำรางวัลที่หนึ่ง หก ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย สอง ตัวแล้วบวกแปดคงที่คือสีเขียว หาค่าหลักหน่วยค่ะ สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองคงที่เท่ากับสิบเจ็ด เราใส่เจ็ดหลังค่ะ ใส่เจ็ดหลัง แล้วบวกเพิ่มอีกสองแต้มนะคะ เป็นเก้า เจ็ดแล้วเก้า มาดูหลักหน่วยต่อค่ะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสอง บวกสามเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกแปดคงที่เท่ากับยี่สิบสาม เราใส่สามหลัง แล้วบวกเพิ่มอีกสามแต้ม เป็นหก เรานำเลขสี่ตัวมาจับให้ได้สี่ชุดนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดหก เก้าหลักสิบ เก้าสาม แล้วก็เก้าหกค่ะ ตรวจผลรางวัลนะคะว่าสี่ชุดที่ดาวเรืองคำนวณได้นั้นจะเข้าหรือจะหลุด สองตัวล่างนะคะ เจ็ดสาม ในสี่ชุดนี้มีเจ็ดสามด้วยค่ะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูงวดถัดมานะคะ แปด บวกกันสองครั้งเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปด เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสอง เป็นสามสิบเอ็ดค่ะ เราใส่หนึ่งนะคะ แล้วบวกเพิ่มอีกสองแต้มเป็นสาม มาดูหลักหน่วยค่ะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่ เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นสามสิบหก เราใส่หกหลัง แล้วบวกอีกสามแต้มเป็นเก้านะคะ นำสี่ตัวนี้มาจับให้ได้สี่ชุด หนึ่งหก หนึ่งเก้า สามหก สามเก้า ตรวจผลรางวัลกันค่ะ ในสี่ชุด เลขสองตัวล่างนะคะ หนึ่งเก้า ในสี่ชุดมีเข้าด้วยค่ะ หนึ่งเก้าเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูงวดถัดมานะคะ แปดบวกแปด สองครั้งเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองเท่ากับ ยี่สิบ เราใส่ศูนย์หลังค่ะ บวกเพิ่มอีกสองแต้มค่ะ เป็นสอง มาดูหลักหน่วยต่อนะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์ได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดคงที่ได้ยี่สิบห้า เราใส่ห้าหลังค่ะ บวกเพิ่มอีกสามแต้มนะคะ เป็นแปด เรานำสี่ตัวมาจับให้ได้สี่ชุด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สองห้า แล้วก็สองแปดค่ะ ตรวจผลรางวัลเลยนะคะว่าสี่ชุดนี้จะมีตัวไหนเข้า ศูนย์ห้า นะคะ เลขท้ายสองตัว เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มาดูงวดถัดมานะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกศูนย์เท่ากับสิบ สิบบวกสองคงที่เท่ากับสิบสอง เราใส่สองหลังค่ะ แล้วบวกเพิ่มอีกสองแต้มนะคะ เป็นสี่ มาดูหลักหน่วยต่อค่ะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกศูนย์เท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด เราใส่แปดหลังนะคะ อันนี้บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็ จะเป็นหนึ่ง นำสี่ตัวนี้มารวมกันให้ได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ จับคู่กัน มีสอง แปด สองหนึ่ง สี่แปด แล้วก็สี่หนึ่ง สูตรระยะสั้นนะคะ แนวทางสูตรคำนวณหวย ดาวเรืองคำนวณได้มีสองแปด สองหนึ่ง สี่แปด แล้วสี่หนึ่งนะคะ เผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคล อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลกันนะคะ ขอให้โชคดีต้อนรับวันสงกรานต์ ขอบคุณค่ะ